ผมก็คงใช้เวลาอีกประมาณ10 กว่าวันรอให้ทาง กองปราบปรามขออนุมัติสอบสวนสืบสวนสอบสวน แล้วเราจะมีหลักฐานเพิ่มเติมซึ่งขณะนี้หลักฐานที่อยู่ในมือเราเนี่ยค่อนข้างสมบูรณ์เพราะว่าพนักงานสอบสวนอัปยศคนนี้เคยล้มคดีในคดีน้องหญิงนาฬิการยาวิราชมาแล้ว แล้วก็ถูกตั้งกรรมการสอบจนกระทั่งถูกกักยาม3 วัน พี่น้องประชาชนคิดดูสิครับว่าถ้าประเทศนี้เมืองนี้มีพนักงานสอบสวนแบบนี้มีรองผู้กำกับสอบสวนแบบนี้ อ้างว่าตัวเองเนี่ยย้ายไปอยู่นนทบุรีอ้างว่าตัวเองย้ายไปอยู่พระสมุทรเจดีย์ จังหวัดสมุทรปราการ แล้วไม่ทำคดีชอ ให้คนอื่นทำต่อแต่เอากลับไปซ่อนไว้ที่บ้านตั้งแต่ปี 2563 จนถึงปัจจุบันนี้เพิ่งได้คืนสำนวนมาเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา ปืนของกลางที่ต้องคืนให้กับผู้เสียหายก็เอาไปขาย นะครับสิ่งต่างๆเหล่านี้เรายังโชคดีที่หลักฐานต่างๆพิสูจน์หลักฐานอยุธยายังเก็บไว้ คุณหมอนิติเวชสถาบันนิติเวชศาสตร์ของกระทรวงยุติธรรม ยังเก็บหลักฐานไว้ นี่คือ ถ้าคดีแตงโม เป็นสถาบันนิติวิทยาศาสตร์ของกระทรวงยุติธรรมเป็นผู้ชันสูตรพลิกศพตั้งแต่แรก คดีแตงโมจะไม่เป็นแบบนี้ นี่คือ ผมถึงบอกว่าสถาบันนิติวิทยาศาสตร์ของกระทรวงยุติธรรมที่เราทำคดีมาร่วมกันเนี่ย หลายๆคดีเนี่ย นะครับผลชันสูตรเนี่ยไม่สามารถที่จะมีใบสั่งได้เลย ตรงไปตรงมาต้องกระทรวงยุติธรรม สถาบันนิติวิทยาศาสตร์ของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์รังสิตคุณหมอเนี่ย นะครับนิติเวชเนี่ยทำคดีตรงไปตรงมาทุกคดี แล้วก็เปิดเผยให้กับญาติผู้เสียชีวิตดู ในคดีนี้คุณหมอ เราก็ได้ผลนิติเวชจากสถาบันนิติวิทยาศาสตร์ของกระทรวงยุติธรรมมานะครับแล้วก็ได้พูดคุยถึงผลต่างๆผู้ตายเนี่ย นะครับระบุเลยว่า พบสาร ยานอนหลับ นะครับแล้วก็ มีความเห็นว่า อาจจะยิงตัวตายหรืออาจจะมีผู้ทำให้ตาย คำว่ามีผู้ทำให้ตายเนี่ย คุณหมอเนี่ยก็มีความสงสัยแต่คุณหมอก็ให้ความเห็นหมายเหตุว่าให้ดูพิสูจน์หลักฐานซึ่งพิสูจน์หลักฐานอยุธยาเนี่ย ก็มีปัญหา คือการตรวจดีเขาเรียกเขม่าปืน การตรวจเขม่าปืนเนี่ยก็ไม่ระบุว่าเป็นมือซ้ายมือขวาหรือ อยู่หลังมืออยู่หรืออยู่ ในมือหรืออยู่นิ้ว แต่กลับบอกว่าพบ ธาตุของ สันนิษฐานนะครับไม่ใช่บอกว่าเข้าได้นะสันนิษฐานเนี่ยว่ามีเขม่าปืนอยู่ที่มือ เล็กน้อย ซึ่งการที่ผู้ต้องหาเนี่ย ที่ก่อเหตุเนี่ย ว่าที่ผู้ต้องหาที่ก่อเหตุเนี่ยเอามือเนี่ยไปเช็ดกับปืนก็เกิดเขม่าวปืนได้เพราะเป็นคำว่าสันนิษฐาน แต่พอถอของอยุธยาเนี่ยความที่อ่อนประสบการณ์เนี่ยระดับพันตำรวจโทไปเก็บหลักฐานเนี่ยกลับไม่ระบุเลยว่าเป็นมือซ้ายมือขวาหรือนิ้วซ้ายนิ้วขวาหรือหลังมืออะไรแล้วแต่ เมื่อคุณไม่ระบุเนี่ยผู้ตายถนัดขวาแล้วถ้าผลออกมาถนัดซ้ายล่ะ มันก็ค่อนข้างชัดเจนว่าผู้ตายเนี่ยไม่ได้เป็นคนยิงตัวเองตาย เหตุที่ตัวเองจะต้องยิงตัวเองตายเนี่ย มันก็มีมูลเหตุในการขัดแย้งกับ กิ๊ก ที่เป็น นะครับคู่รัก ค่อนข้างรุนแรง พร้อมพวก สิ่งต่างๆเหล่านี้ มันคือความอ่อนด้อยความอ่อนประสบการณ์ของพิสูจน์หลักฐานของอยุธยา ที่ให้เด็กไปเก็บคุณไม่เคย ตรวจ DNA เหรอเสื้อของผู้ตายคุณก็ไม่ตรวจ DNA คุณก็ไม่ตรวจเขม่าวปืน นะ ผมไม่ใช่อยากจะสอนพอถอแต่ผมเรียนมา10 ปีเนี่ยกับอาจารย์พอถอเนี่ย ผมบอกให้เลยว่าเสื้อผู้ตายเนี่ยมีรูการยิงทะลุหน้าอกเนี่ยนะครับเข้าแล้วก็ทะลุหน้าอกเนี่ยไปด้านหลังเนี่ยเป็นรูเล็กเนี่ย การยิงระยะเขาเรียกจ่อยิงเนี่ย นะ ผลพิสูจน์หลักฐานเนี่ยออกมาโดยที่ว่า ผู้ตายนอนหงาย ถูกยิง นะด้วยอาวุธปืน9 มม. ลูกกระสุนปืน9 มม. ด้วยปืนกล็อกเนี่ยที่หน้าอก และทะลุ ที่นอนลงไปถึงใต้พื้นไม้ของใต้เตียงนอน ก็เป็นการยิงกดจากบนลงล่าง แต่ผู้ตายนอนตะแคงตายข้างซ้าย นะครับ ถ้าเป็นหลักฐานนิติวิทยาศาสตร์จริงถ้าตะแคงนอนตายเนี่ยมันจะต้องยิงและผ่าน ผู้ตายที่หน้าอกกระสุนต้องทะลุหลังเนี่ย ไปกระแทกกับฝาผนัง แต่นี่ผลพอถอออกมาคือยิง ในท่านอนหงายตาย แล้วทะลุ ที่นอนลงไปถึงพื้นไม้ เห็นไหมครับ ความขัดแย้งของวิถีกระสุนก็ขัดแย้งกัน เขม่าวปืนคุณก็ไม่ตรวจว่าซ้ายหรือขวา แล้วมีการยิงทะลุหมอนอีกหมอนก็มีการถูกยิงด้วยกระสุน2 รู นะครับ ซึ่งอันเนี้ย มันเป็นหลักฐานทั้งนั้น ว่าหมอนเนี่ย ทำไมถึงไม่มีเขม่าวปืน แสดงว่าหมอนเนี่ยต้องอยู่ด้านหลัง ของ ผู้ตายในขณะที่มีการนอน พอยิงทะลุมันถึงไม่มีเขม่าเพราะเขม่าต้องอยู่ด้านบน คดีอย่างเนี้ย พนักงานสอบสวน ไม่ทำคดีชันสูตรการตายกับเอาปืนเนี่ยซึ่งเป็นของกลางที่สำคัญในการจะต้องตรวจ DNA ในการตรวจ ต่างๆกระสุนปืนก็ต้องมาตรวจว่ากระสุนปืนทุกนัดเนี่ยมีรอยนิ้วมือของใคร กล่องกระสุนปืนอะไรต่างๆเหล่านี้มันเป็นหน้าที่พิสูจน์หลักฐานที่จะต้องเก็บ รอยนิ้วมือแฝง นะครับกล้องวงจรปิด memory card ก็ต้องไปดูว่าใครเป็นคนถอดปลั๊กไฟใครเป็นคนถอด อย่างเนี้ยมันเป็นหน้าที่ของพิสูจน์หลักฐานอยุธยาซึ่ง ผมไม่แปลกใจหรอกที่คดีที่มีปัญหาเนี่ยในอยุธยาในนนทบุรีในภาคหนึ่งถึงเป็นแบบนี้ เพราะพิสูจน์หลักฐานทำงานบกพร่องทั้งนั้น ไม่ได้ว่า เราเก่งหรือเราอวดเก่งแต่เราดูจากพิสูจน์หลักฐานเนี่ยของอยุธยาเนี่ย มันเป็นเรื่องของความที่อ่อนประสบการณ์ในการทำงาน ช่วยมากๆอ่ะ พิสูจน์หลักฐานเนี่ย นะ มันไม่มีการเก็บได้ยังไงเสื้อของผู้ตายสำคัญเพราะว่าการยิงกระชั้นชิดเนี่ย ยิงทะลุเสื้อเสื้อมันต้องมีรอยไหม้ นะครับ แล้วรูเนี่ย นะหรือเขม่าปืนเนี่ยจะต้องติดที่เสื้อ DNA ต่างๆเหล่านี้ มันต้องพิสูจน์ให้ได้ ในการสืบสวนสอบสวนในคดีฆาตกรรมคุณหมอที่สภ.บางอินอยุธยา ความอัปยศความเลวร้ายในคดีนี้ก็คือว่าพนักงานสอบสวนเนี่ยนะครับ ไปตรวจสถานที่เกิดเหตุแล้วนำปืนไปให้พิสูจน์หลักฐานอยุธยาตรวจสอบและพิสูจน์หลักฐานอยุธยาคืนปืนของกลางมาให้ตัวพนักงานสอบสวนแต่พนักงานสอบสวนกลับนำปืนและกระสุนปืนซึ่งเป็นปืนกล็อกของประเทศออสเตรเลียเอาไปขายพี่น้องประชาชนดูความอัปยศของพนักงานสอบสวนสภ.บางอินคนนี้ นอกจากนี้ยังร่วมกับรองผู้กำกับสอบสวนในสมัยนั้นเนี่ยไม่ทำคดีชอหาว่า สาเหตุของการเสียชีวิตของคุณหมอเนี่ยนะ เสียชีวิตจากการที่ฆ่าตัวตายหรือมีผู้ทำให้ตาย วันนี้เรามีหลักฐานหลายๆประเด็นก็คือ 1 กล้องวงจรปิดในบ้านที่เกิดเหตุวันเกิดเหตุ ถูกเอา memory card ออกไปถูกดึงปลั๊กออกไป ผู้ตาย ถูกยิงด้วยปืน นะครับปืนก๊อก9 มม.ที่ผู้ตายเนี่ยเพิ่งซื้อมาเนื่องจากเอามาป้องกันเนื่องจากมีคนข่มขู่และฆ่า นะ พนักงานสอบสวนไม่เคยสอบปากคำอะไรเลยไม่เคย พิสูจน์ไม่ได้เลยว่า ใครเป็นคนทำหรืออะไรคดีชันสูตรการตายต้องส่งให้ศาลส่งให้อัยการเพื่อส่งให้ศาล ว่ามีผู้ทำให้ตายหรือไม่ ผลชันสูตรของนิติเวชสถาบันนิติวิทยาศาสตร์กระทรวงยุติธรรมบอกเลยว่า ผู้ตายอาจจะตายหรืออาจจะมีผู้ทำให้ตายก็ได้และพบสาร ยานอนหลับอยู่ในตัวผู้ตายทั้งที่ผู้ตายเนี่ยวันรุ่งขึ้นเนี่ยจะต้องพาคุณแม่ไปหาหมอในเวลา 5:00 น.นักตั้งนาฬิกาปลุกเรียบร้อย นะครับแต่ การเสียชีวิตของคุณหมอครั้งนี้ มันมีความผิดปกติเยอะมากนะครับ นะ เราได้มีการให้ถ้อยคำกับทางกองปราบปรามและผมเชื่อมั่นว่า ผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางพลตำรวจโทจิรภพภูริเดชและผู้บังคับการกองปราบปราม นะครับ พลตำรวจ ตรีมนตรี นะครับ จะทำความจริงให้ปรากฏดังนั้นเนี่ย คุณไม่ดูเลยอะไรก็ไม่ดู ผมเนี่ยไปตามคดีนี้ด้วยสาเหตุที่ว่าคุณหมอมาร้องผมเรื่องไปตามอาวุธปืนที่พนักงานสอบสวนไม่ยอมเอาปืนคืนให้ จนกระทั่งไปเห็นผลนิติเวช จนกระทั่งไปเห็นหลักฐานต่างๆจนทำให้เราเชื่อมั่นว่าคดีนี้เป็นคดีฆาตกรรมไม่ใช่เป็นคดีที่ยิงตัวตาย และยิ่งผลชันสูตรการตายเนี่ยไม่มีการทำคดีตั้งแต่ปี2563เมื่อ5พฤษภาคม2563มันทำให้เราเห็นได้เลยว่านี่คือความอัปยศของคดีคดีชันสูตรการตายเหมือนคดีแตงโมเป๊ะ ไม่มีการทำคดีชันสูตรการตายก่อนแต่มาทำทีหลังไอ้นี่ก็เหมือนกันไม่ทำคดีชันสูตรการตายเพื่อหาสาเหตุการเสียชีวิตของคุณหมอ นะว่ามีผู้ทำให้ตายหรือว่าผู้ตายตายเองจากการยิงตัวตาย สิ่งต่างๆเหล่านี้ ผมไม่อยากจะพูดนะ ผมเชื่อว่ากองปราบเดี๋ยวร่วมกับผมเนี่ยในการคลี่คลายคดีนี้ไม่ยากหรอก ทุกอย่างอยู่ในมือเราหมดอยู่แล้วอยู่ที่ว่าเราจะ เริ่มปฏิบัติการเมื่อไหร่เท่านั้นเอง นะครับแต่พนักงานสอบสวนหรือรองผู้กำกับสอบสวนในคดีนี้ เราฟ้องตรงที่ศาลอาญาคดีทุจริตประพฤติไม่ชอบภาคหนึ่งแน่นอนในสัปดาห์หน้า นะ ดังนั้นเนี่ย ตำรวจชั่วๆแบบนี้ ไม่ควรให้เป็นตำรวจละเมื่อคุณตัดสินใจเป็นโจรคุณก็ต้องเป็นโจรคุณไม่ต้องเป็นตำรวจแล้ว ดังนั้นเนี่ยอาทิตย์หน้ามีการยื่นฟ้องศาลทุจริตเนี่ยโดยคุณหมอมอบหน้าให้เราเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราคงไม่ปล่อยไว้ให้อยู่ล็อกสังคมล็อกโลกตำรวจแบบนี้ควรจะไปอยู่ในห้องขังให้นักโทษในเรือนจำพอรู้ว่าเป็นตำรวจ นะก็ต้องช่วยกันสหบาทาหน่อย เพราะไอ้นี่มัน ขนาดมันเป็นพนักงานสอบสวนมันยังแย่ขนาดนี้ถ้าตอนนี้ไปเป็นรองสารวัตรสืบสวนจะไม่แย่ขนาดไหนคิดเอาแล้วกัน อยู่ที่นนทบุรี ประวัติก็เคยมีคดีล้มคดีน้องหญิงนาฬิกาเยาวราชทำคดี ฆาตกรรมเป็นอุบัติเหตุก็ทำมาแล้ว ไอ้หมอเนี่ย ดังนั้นไม่ควรจะมีชีวิตมาเป็นตำรวจหรอกควรจะต้องเอาตัวไปขึ้นศาล และให้เปาบุ้นจิ้นลงโทษนะ ให้ เข้าคุกเข้าตารางไป คนแบบนี้ไม่ควรอยู่ไว้ในวงการตำรวจ ผมก็เรียนผู้ใหญ่ไปแล้วว่า คนแบบนี้อย่าให้เป็นตำรวจเลย ถ้าเป็นตำรวจแล้วมันล้มคดีแบบนี้บ่อยๆแล้วสังคมไทยมันจะอยู่ยังไงคุณหมอรอความหวังมา2 ปี ตามหาความไม่ทำมา2 ปีแต่มาเจอตำรวจแบบนี้ ตำรวจอัปยศแบบนี้จะไว้ทำไม นะที่พูดวันเนี้ยเพราะว่ามองเห็นว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้ประชาชนถูกรังแกมาเยอะแล้วจากอำนาจรัฐของตำรวจ อำนาจรัฐของ DSI ทั้งนั้นมันเกิดอะไรขึ้น ถ้าเราไม่ ปฏิรูปถ้าเราไม่ปราบปรามการทุจริตคอร์รัปชันในวงราชการ ประเทศไทยจะอยู่กันยังไง เมื่อตำรวจใช้อำนาจในทางไม่ชอบในการช่วยเหลือผู้ต้องหาที่กระทำความผิดทำลายหลักฐานซะเองลักปืนของกลางไปขายซะเอง แล้วบัดซบไหมล่ะแบบนี้ คดีนี้ผมเชื่อว่าไม่มีผู้ใหญ่คนไหนกล้าช่วยหรอกเพราะว่าใครช่วยมันก็ซวยทั้งหมดเลย นะ เหมือนกัน สิ่งต่างๆที่เราพูดมาทุกวันนี้ คดีแตงโมที่มีคนบอกว่าทำไมอัจฉริยะไม่พูดไม่ถึงที่ผมเฉยเนี่ยมันยังไม่ใช่เวลาของผม เป็นเวลาที่เขากำลังสู้คดีกันระหว่าง แม่แตงโมกับผู้ต้องหาบนเรือ5คนที่นัดวันที่21กันยาที่จะมีการ ไกล่เกลี่ย หรือเขาเรียกว่า คุ้มครองสิทธิ์ก็คือเรียกค่าเสียหาย ผมก็ไม่สามารถทำอะไรได้เนื่องจากว่าตำรวจก็ไม่ได้ฟ้องผม ผู้ต้องหาคนบนเรือทั้ง5คนก็ไม่ได้ฟ้องผม ดังนั้นเนี่ย เราก็ต้องอยู่ของเราแบบนี้ก่อน หลักฐานต่างๆคุณหมอธวัชชัยก็ได้มีการรีรันในการออกเผยแพร่ไปแล้ว เราก็ได้แต่นิ่งเฉย แพทยสภาก็ นัดที่จะมีการให้ผมเข้าไปพบชี้แจงก็เลื่อนไปอีกเดือนหนึ่ง สิ่งต่างๆเหล่านี้ให้เข้าใจได้ว่าบริบทในการทำคดีไม่ใช่ผมทำคดีแตงโมคดีเดียวแล้วผมต้องนอนรอไม่ต้องไปช่วยชาวบ้านที่ทำคดีอื่น สิ่งต่างๆเหล่านี้ให้เข้าใจได้ว่าบริบทในการทำคดีไม่ใช่ผมทำคดีแตงโมคดีเดียวแล้วผมต้องนอนรอไม่ต้องไปช่วยชาวบ้านที่ทำคดีอื่น